ยี่สิบเจ็ดยี่สิบห้าไป
ใครอยู่พวกหนูได้พึ่งพาอาศัยกันตลอดนะป้านะ
เจอกันกี่ภพกี่ชาติก็ขอได้เจอเจอกันอีก
ได้เจอทุกชาติอยู่แล้ว
สาธุ
นะ มันบอกว่า
ใจค่ะเจอกันหมดเลยนะป้าค่ะ
ปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว ปีใหม่แก้วก็กลับมาฮอดมาเติงเนาะหมู่เฮาก็เป็นคนลูกเป็นลูกเป็นหลาน
ค่ะ ไอ้แก้วก็มาฮอดมาเติม
ที่จริงอายุจะนักกันนะกลัวกลัวกลัวจะเป็นคนแก่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ นะมีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกันทุกคนเนาะ เอาฮักกันทุกคนเนาะได้ทำงานเมื่อไหร่ก็อยู่ด้วยกันทุกคนคิดหายไปคนนึงแล้วก็คิดถึงอีกคนนึงละเราก็จะอยู่ร่วมกันตลอดเวลาถ้าทำงานเนาะแล้วก็ขอให้มีความสุข
อ่า
ป้าเป็นที่พึ่งของทุกคนได้ตลอดเวลาแต่บอกอย่างหนึ่ง
จากไปไกล มั่นใจ
เฮาบัถืออย่างซักอย่างนะไม่ต้องไปถือนะความมีแก่มีอะไรไม่ใช่ไม่ใช่อายุหรอกเราทำงานด้วยกันเรารักกันเราถึงทำอย่างนี้เนาะเราก็อยู่ด้วยกัน ยั่งยืนนาน
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง ยอดปรารถนาของทุกคนละเนาะ
จริงใจกันจริงใจกันสาธุ
จ้ะ ขอบคุณมากๆที่รักกัน
สาธุสาธุ
มาถ่ายรูปด้วยกันกอดกันหน่อยเร็ว
กันเลยกันเลย ป้าดองป้าดองป้าดองเข้าไปใกล้ๆหน่อยต้อง
มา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 อยู่ตรงนี้มา มานั่งมานี่มาแล้วถ่ายมา
ให้แต่งถ่าย
อ่าไปไปไป
จะดีไหนมานี่
แต่งถ่ายแต่งถ่ายไอ้ตองเข้ามา
ถ่าย ค่ะค่ะมามามา
นั่งตักนั่งตักนั่งตักน้องเล็ก
มายืนโอ้โห มานั่งกันหน่อยกอดกันหน่อย
ยังพี่พี่เอามือออก
เข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวผมเอานี่ก็ได้
ไอ้อย่าตองต้องเอามือออก
ไม่เห็นหมดนะ เอาเอาก้นเข้าข้างในเออ
ถึงนั่ง